หุ้นปันผล สิบเปอร์เซ็นต์ ราคายังถูกไหม พี อี แปด เท่า เรามาดูกันครับ ต่อกำลังพูดถึงตัว เอส เอ ที หรือว่าหุ้นสมบูรณ์ Advanced เทคโนโลยีจำกัดมหาชนนะครับ เรามาดูกันครับว่าตัวนี้เป็นอย่างไร เราเลื่อนมาดูบรรทัดสุดท้ายเป็นไฮไลท์ของบริษัทนี้เลยนะครับ นั่นก็คือ Dividend Yield หรือว่าเงินปันผลอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพอไปดูความถูกแพงครับ พี อี ตอนนี้ แปดจุดสี่เจ็ด เท่า ถามว่าแพงไหม ถ้าเราเทียบกับในอดีต ห้า ปีย้อนหลังที่ผ่านมาตัวเนี้ยตอนที่ลงไปต่ำมากๆเนี่ย พี อี เพียงแค่ หกจุดหก เท่า แต่ถ้าเกิดว่าตอนที่ขึ้นไปสูงๆเนี่ย พี อี ก็ประมาณ เก้าจุดแปด เกือบเกือบสิบ เท่า เพราะฉะนั้นตอนนี้ประมาณ แปดจุดสี่เจ็ด เท่าก็เรียกได้ว่ากลางๆกันละกัน ไปดูตัว Price per book หรือว่าตัว พี บี วี นะครับ ศูนย์จุดเจ็ดแปด เท่า ถ้าไปเทียบกับตอนที่สูงที่สุดในรอบ ห้า ปีนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า เท่า เพราะฉะนั้นถ้าดูความถูกแพงแล้วก็อาจจะบอกว่าตัวนี้ก็ยังไม่ได้แพงเวอร์วังอะไรนะครับ เราไปดูบรรทัดอื่นกันครับสุขภาพของบริษัทนี้ถือว่าดีนะครับ ส่วนของผู้ถือหุ้นอยู่ที่ แปดพันหนึ่งร้อย ล้าน แล้วก็มีหนี้สินเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้าน ดี อี ต่ำกว่า หนึ่ง เยอะมาก บริษัทนี้สุขภาพดี ไปดูบรรทัดกำไรสุทธิเนี่ยแหละครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ ไปดูปี หกสี่ ครับกำไร ห้า เก้าร้อยห้าสิบ ล้าน หกห้า เก้าร้อยสี่สิบ หกหก เก้าร้อยเจ็ดสิบแปด โอเค สาม ปีเนี่ยกำไรประมาณ เก้าร้อย ล้าน แต่พอมาปี หกเจ็ด ครับกำไร drop ลง เหลือ เจ็ดร้อย ล้าน แล้วพอมาปี หกแปด ครับ เก้า เดือนหรือว่า สาม ไตรมาสกำไรอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบสาม ล้าน จากคาดการณ์แล้วเนี่ยนะครับกำไรปี หกแปด น่าจะประมาณ เจ็ดร้อย ล้านบวกลบ ก็คือว่า flat นะครับ ไม่โตไม่ลดมากเลยมันนะ ประมาณ เจ็ดร้อย ล้านบวกลบ แล้วพอต่อไปดูคาดการณ์กำไรปีนี้คือปี สองห้าหกเก้า จากสมาคมนักวิเคราะห์นะครับ นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่ากำไรของ เอส เอ ที ปีนี้ปี หกเก้า จะอยู่ราวๆประมาณ เจ็ดร้อยหกสิบ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ล้านประมาณนี้จะกลับมาเติบโตได้อีกครั้งหนึ่ง หันไปดูที่ราคาครับว่าตัวนี้ราคาเป็นอย่างไร โอ้โห ปรากฏว่าตัวนี้นะครับตอนหลังเนี่ยเคลื่อนไหวขึ้นมาเป็นขาขึ้นเป็น uptrend ขึ้นมาได้ค่อนข้างที่จะสวยมากๆ ตัวเนี้ยนะครับถ้าเราดูย้อนกลับไปนะครับราคา high เดิมเนี่ยอยู่ประมาณ ยี่สิบสี่จุดเจ็ด เกือบเกือบ ยี่สิบห้า บาท แล้วหลังจากนั้นราคาก็ลงไปทำ low บริเวณ สิบ บาท และนั่นคือจุดต่ำสุดของรอบรอบนี้ หลังจาก สิบ บาทราคาก็ทะยานขึ้นมาจนกระทั่งตอนเนี้ยนะครับตอนที่ต่ออัดวิดีโอนี้อยู่เนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณสัก สิบห้า บาท สิบห้าจุดหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าราคายังคงไต่ขึ้นไปเนี่ย ก็ต้องระมัดระวังการย่อตัว เพราะมันขึ้นแรงมานะครับ ในหลายๆวันก่อนหน้านี้มันมีโอกาสที่จะย่อลงมาเหมือนกันนะครับ โดยที่แนวรับด้านล่างจะอยู่ที่บริเวณ สิบสี่จุดหนึ่ง นั่นเองครับ ต่อมีคอร์สออนไลน์สำหรับมือใหม่แจกฟรีให้นะครับ ดูได้ที่คอมเมนต์ปักหมุดเลยครับ